แกงอ่อมจิ๊นควาย เรียบร้อยแล้วครับ
ไม่อย่างนั้นอ่ะ
วันนี้แกงอ่อมจิ๊นควายมาแล้วปี้น้อง โอ้ ซื้อมาจากกาดนัด ไข่ เตรียมไว้เลยครับ หัวใหญ่ๆ ข่า ปะทะ ใส่แกงอ่อม มีเลือด มีเพี้ยนะ สดๆ เดี๋ยวมาประกบ มาแป๋งเครื่องแกงนะครับ นี่ก็เครื่องทำน้ำพริกแกงอ่อมนะครับ มีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ตะไคร้และพริกนะ ก็ข่านะครับ จะใส่แกงอ่อมนะครับ อันนี้ก็จิ๊นนะครับ เอามากกแล้วครับ เดี๋ยวมาหั่นนะครับ ชิ้นเป็นชิ้นนะครับ จิ๊นควายครับวันนี้ หาพริกเตรียมโม่แล้วครับ พริกแกง ใส่ โม่พริกแกงอ่อมครับ อ้าว ใส่กะปิไปเพิ่มนะครับ
ดีเหรอ
เอาปลาร้าเข้าไปใส่ตวยครับ มีพริก พริกกะโม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาคั่วพริก คั่ว ดังไฟครับ ตอนนี้เตาโหล เตาฟืนนะครับ หรือเตาฮังโลนะครับ ติดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะตั้งกระทะคั่วจิ๊นแล้วครับ ใส่น้ำมันนะครับ ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอน้ำมันฮ้อน ชะล่ม กระเทียมลงไปคั่วนะครับ คั่วกระเทียมเหลืองหอม เดี๋ยวเราก็จะพริกลงไปคั่วนะครับ กระเทียมเหลืองแล้ว เอาพริกลงครับ คั่ว คั่วพริกให้หอมก่อนเนอะ เดี๋ยวเราจะเอาจิ๊นลงไปคั่วตวยนะครับ อ่อมควาย อ่อมพื้นเมืองนะครับ วิถีชีวิตนะครับ กับคนบ่าเก่าหรือแกงเตาฮังโลอย่างเงี้ยนะครับ คั่วพริกหื้อหอม เดี๋ยวเอาเนื้อควาย จิ๊นควายลงไปนะครับ คั่วตวย ได้ตี้ละ จิ๊นลงไปคั่วครับ คั่วจิ๊น คั่วมันจ๋นมันฮ่วน มันเข้าพริกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาจะน้ำใส่ คั่วได้ตี้ครับ เอาน้ำก็ใส่นะครับ ใส่หื้อท่วมจิ๊นเลย รอน้ำเดือด รอเนื้อเปื่อยเรียบร้อย เฮาก็จะใส่ใบมะกรูด ผักชี หอมป้อมลงกำนะครับ ตั้งละไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้น้ำแกงอ่อมเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาตักฟองน้ำออกก่อนนะครับ ตักฟองน้ำออกนะครับ แกงอ่อมจิ๊นควายนะครับ เอาใส่น้ำเพี้ย น้ำขมลงไปสักหน่อยนะครับ นะ จะขมบ่ขมวะนี่ ได้มาถุงนึ่ง สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือชูรสนะครับ ชูรสใส่ไป ใบมะกรูดนะครับ ใส่แกงอ่อม ใบมะกรูดนี่สุดยอดเน่อพี่น้อง จิมก่อนเน่อ จิมก่อน จิมก่อน มะขมจอมลอม แกงอ่อมก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อยนะพี่น้องครับ เดี๋ยวเฮาก็ตักใส่ถ้วยมากิ๋นนะครับ กิ๋นด้วยกั๋นนะครับ แกงอ่อมจิ๊นควายนะครับนี่ ต้นหอมผักชีลงไปครับ ตักใส่ถ้วยครับพี่น้อง แกงอ่อมก็สุกเป๋นตี้เรียบร้อย อ่อมจิ๊นควาย ใส่น้ำเยอะๆ หวานดี